ฉันน่ะมีเงินนะแต่ฉันไม่ให้เธอยืมรู้ไหมว่าเพราะอะไร
เพราะอะไร
ก็เพราะว่าฉันกลัวสันดานสกปรกของเธอจะมาเลอะเงินของฉันไงล่ะ แพท เคยดูเรื่องสั้นของเพจละครนี้ป่ะ
ใช่ผมเคยดูสนุกมาก
เออเล่นดีอยู่นะ
โอ๊ยร้อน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 
เอ้า หง มาแล้วเหรอมานั่งก่อน
ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
มาเหนื่อยๆ กินน้ำก่อน นะ
ร้อนขนาดนี้เอาน้ำเปล่ามาให้น้องอีกน้องจะมาไม่รู้จักเตรียมน้ำแข็งเลยไง พี่ น้องขอยืมเงินพี่หน่อยสี่แสนหนึ่ง
เดี๋ยวนะแสนหนึ่ง เดือนก่อนก็เพิ่งยืมไปแสนหนึ่งนี่ ยืมรอบก่อนยังไม่ได้คืนเลย ทำไมมายืมพี่อีกแล้วอ่ะ
โอ๊ยนี่พี่เห็นหงเป็นน้องหรือเปล่าเนี่ยน้องมายืมเงินพี่เพิ่มอีกแค่แสนเดียวเอง สำหรับพี่นะน้องว่าเรื่องนี้ เรื่องเล็กยังไงพี่ก็ให้น้องยืมได้อยู่แล้วสบายสบาย
หงเอาตรงๆนะช่วงนี้พี่เองก็รีบใช้เงินเหมือนกันอ่ะ ให้ยืมพี่ว่ายังไม่สะดวก เนี่ยพี่กิ๊กก็อยู่ข้างๆอาจจะช่วยได้
พี่กิ๊กเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ไม่เจอกันตั้งนานสวยขึ้นตั้งเยอะแน่
อืมปีหนึ่งแล้วมั้ง
เนี่ยพี่แพทริกดูเขาสิไม่เจอกันแค่ปีเดียวยังจำน้องได้เลยทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้ยังไงเงินในบัญชียังต่ำร้อยล้านธรรมดา
เธอก็พูดไปเรื่อย
น่าพี่อย่างว่านะ ให้น้องยืมเงินหน่อยสิแสนหนึ่ง
เธอเคยยืมเงินฉันไหม
ไม่อ่ะ
แล้วเธอเคยยืมเงินพี่แพทริกเขาไหม
โอ้ยพี่น้องยืมไปแค่แสนเดียวเองวันๆก็มาบ่นว่าจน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 อะไรก็ไม่รู้แค่แสนเดียว
อืมแพทริกอ่ะเขาให้เธอยืมเงินเธอทำตัวกับเขายังไง ส่วนพี่อ่ะไม่เคยให้เธอยืมเงินเธอทำตัวกับพี่ยังไง
ยังไงน้องทำตัวยังไง
แพทริกอ่ะให้เธอยืมตังค์เขาเป็นผู้มีพระคุณกับเธอแต่ดูเธอพูดจาถึงเขาสิ ไร้มารยาท
พูดซะเยอะขนาดนี้ที่แท้ก็พวกเดียวกัน
ฉันน่ะมีเงินนะแต่ฉันไม่ให้เธอยืมรู้ไหมว่าเพราะอะไร
เพราะอะไร
ก็เพราะว่าฉันกลัวสันดานสกปรกของเธอจะมาเลอะเงินของฉันไงล่ะ
เออไม่ยืมก็ไม่ยืมไปยืมคนอื่นก็ได้
เดี๋ยว ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างเธออะไปที่ไหนก็ไม่มีใครให้ยืมหรอก
นี่เธอ อย่ามาพูดแบบนี้นะ
เดี๋ยวมาชี้หน้าฉันนะ ฉันจะบอกให้นะที่แพทริกเขาให้เธอยืมตังค์อ่ะเพราะว่าเขาเห็นว่าเธอเป็นน้อง แต่ฉันน่ะไม่ใช่เงินของฉันฉันจะให้เธอยืมหรือไม่ให้เธอยืมมันคือสิทธิ์ของฉัน ไปไปซะ
เออแล้วอย่าเสลอมาสั่งสอนฉันอีกไม่ยืมก็ไม่ให้ยืม